เป็นละครที่สร้างเรตติ้งสูงที่สุดของช่องวัน
อืม
และละครเรตติ้งสูงที่สุดของปี 2024 นั่นก็คือสงครามสมรสค่ะ
อ่า
สุดยอดมาก ซึ่งเมื่อคืนใช่ไหมคะ คืน 28 อ่ะ ก็จะเป็น EP ที่ 20 ตอนก่อนอวสาน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็คือพุ่งทะยานแบบน้ำตาท่วมจอเลย โดยเฉพาะฉากนี้ ถูกไหมพี่แอฟเล่าหน่อยได้
อืม นี่
อืม
ไหมคะ
ลูกชายนี่ต้องยกให้เขาเลยค่ะเขาเป็นแบบสุดยอดคือจริงๆในบทอะ ซีนเนี้ยมันก็เป็นบทของลูกอยู่แล้วแหละแต่เราไม่คิดหรอกว่าโอ้โห เออเด็ก9 ขวบ10 ขวบอะแล้วน้องเจ้าคุณทำได้ขนาดนี้นี่คือแต่ว่าในฐานะ เพื่อนร่วมแสดงกับเจ้าคุณ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากเพราะเขาเก่งมาตลอดเรื่องแต่ซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ให้เขาโชว์แบบเต็มที่ไปเลยเขาก็ได้แบบ
อ่า
ใช้ความสามารถแบบเต็มร้อยของเขา
สุดยอด
แล้วน้องเป็นคนน่ารักมากคือไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแต่ว่าเก่งฉลาดแล้วก็
เป็นคนเก่ง ฉลาดด้วย
การแบบอยู่กับ
ผู้ใหญ่ได้หมด
ทีมอยู่กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจ น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบ โตเกินเด็กอ่ะ
โดยที่ก่อนเข้าซีน โดยที่พี่แอฟบอกว่าก่อนเข้าซีนยัง
<laughs> เมื่อกี้แอบเมาเจ้าคุณนะตอนพักเบรกนะเดี๋ยวเจ้าคุณจับได้
นั่ง ขำๆจะคือเด็กบางคนพอรู้ว่าต้องเป็นซีนหนักเขาจะไม่คุยจะไม่เล่นเลยอย่าว่าแต่เด็กเราก็ไม่คุยกับใคร
จะแบบเก็บตัว บางทีเราก็จะแบบ
แล้วก็จะเครียดอะเนาะ
มีมุมแบบว่าส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าคุณนี่ไม่เลยนั่งคุยกับแอปไปเรื่อยๆเลยคุยเรื่อยไป เนี่ยก่อนเข้าฉากอันที่อาละวาดในศาลก็แบบพี่แอฟ เล่นทายคำกันทายคำถามกันแล้วเขาก็ทายมาพี่แอฟว่าอะไรตอบสิตอบสิอะไรเงี้ยก็เล่นเกมเล่นเกมกันอยู่พอซ้อมเสร็จก็คือถ่ายเลยอ้าวพอถ่ายเลยก็คือเจ้าคุณก็ไปเลยน้ำตาไหลพรากได้เลยในขณะที่นี่แบบ
กำลังอึ้งอยู่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ยังงงกับคำถามอันเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนยังนึกคำตอบอยู่เมื่อกี้มันแบบ
เอ๊ะเมื่อกี้น้องถามเราต้องตอบว่าอะไร
ต้องรีบเคลียร์ออกจากหัวเลยอะว่าแบบเดี๋ยวไม่ทันคือ
โหสุดยอดอ่ะ
เจ้าคุณไปแล้วอันนี้ยังแบบเอ๊ะเมื่อกี้เราเล่นเกม
เรายังเล่นเกมอยู่
คือเมื่อ1 นาทีที่แล้วยังเล่นเกมอยู่
โหสุดยอดสุดยอด
กับแอฟ สุดยอดเขาสมาธิดีมาก
ซึ่งจะบอกว่า
เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงจริงๆ
เรตติ้งล่าสุดทั่วประเทศคือ 7.777 อุ้ยเลขสวยจังเลย
เล็กสวยไหม
เรตติ้งอันดับหนึ่งมาแรงเลย
7.777
เขาบอกว่าเรต
กรุงเทพก็คือ 7.032 ต่างจังหวัดเขตเทศบาลเมืองก็คือ 7.295 กรุงเทพและคนเมืองคือดูกันช่ำแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าต่างจังหวัดที่เป็นนอกเขตเทศบาลคือ 8.124
เอาง่ายๆเมื่อวานนี้คนดูละครเรื่องนี้นะคะทั้งหมดประมาณ16 ล้าน 4 แสนคนทั่วประเทศ โอ
ปลาบปลื้มดีใจน้ำตาจะไหล
้
ออนไลน์อีก 810 ล้านวิว ก็คือละครพี่แอฟมาน้องลงไลฟ์เลยอ่ะ
โอ้โห
น้องไม่สู้นะ
ฮะ ไม่ใช่เรื่องไม่สู้สิแต่น้องต้องดูไง
ก็น้องลงไลฟ์เลยไงน้อง
มาดูไง
น้องต้องมาดู
ไม่สู้เลยอ่ะ
น้องต้องมาดู
น้องบอกว่าเราต้องไปแล้วล่ะลูก
น้องต้องช่วยเราต้องการทุกวิว
หลานเหลินอ่ะไม่ช่วยทำงานแล้วบอกว่ามันถึงมันใช่เวลาที่จะไลฟ์ไหมเราเอาเออใช่ว่ะใช่ลงไลฟ์เลยคุณพีลงไลฟ์เลย
เออ
ขอนิดนึงขอวีคหน้าอีกวันเดียวค่ะ
นี่
เออ
วันอวสานแล้ว
คนดูแบบถล่มทลายจริงๆอ่ะโอ้โห
อุ้ยขอให้อยากให้ติดตามจริงๆค่ะมันรับรองว่าพลาดไม่ได้เลย